ยังอีก ยังอีก ยัง โอ้ยมันจบที่เท่านี้ครับ โอ้ยน่าเสียดายที่คูณเก้าไม่ค่อยได้เยอะนะครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองบาทถ้วนๆนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่องอื้อฟู่เกมมิ่งนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Thai River Wonder นั่นเองนะครับ โหลดนานเหลือเกิน ไปข้ามไปก่อนนะครับ อ่ะ มาเกมนะครับ ก็เราก็มากับทุนที่ สองพัน นะฮะ เราก็เลือก bet ไปที่ ยี่สิบ ก่อนแล้วกัน ลองเชิงไปก่อน ไปเลยครับ อ่า มาถึงก็ไปก่อนเลยครับ แถวใหญ่ โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เปิดมาอย่างไว โอ้โห วายลง เกมไวมากๆ ไปแล้วครับ สองร้อยกว่าบาท ก็เกมนี้ผมก็ อ่า เป็นมาจากเว็บที่ผมเล่นประจำนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ข้างล่างหรือว่าดูที่ top comment ได้เลยนะ ผมจะ pin ไว้ โอ้โห พูดไปเรื่อยๆ ตังก็เข้ามาเรื่อยๆกัน หนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็ให้รางวัลก้อนโตเข้ามาแล้ว เจ็ดร้อยแปดสิบ ไปกันต่อครับ อย่าไปหยุดยั้งมาขนาดนี้ โอ้ลงนิดนึงไม่เป็นไร แต่มีวายอยู่ได้มาสองวายครับ จะลงยังไง จะลงได้เยอะแค่ไหน โอ้โห เต็มกระดาน เต็มกระดานไปอีกแล้ว โอ้โห มาอีกยาวๆ แถวตรง จะได้เท่าไหร่ มาดูกันนะครับ มาดูไม่ทันจริงๆ สี่ร้อยห้าสิบหกบาท อันนี้แค่เบ็ดยี่สิบนะครับ เลยได้แค่นี้ ถ้าหากใครก็ถ้าบอกไม่ถูกเลย ถ้าถ้าหากใครอยากอยากได้ตังค์เยอะๆก็เบ็ดไปเยอะๆนะครับ ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทไปเลยนะ ไม่ต้องกลัว ถ้าหากคนรวยนะครับก็อ่ะหมุน spin ฟรีปีสิบสองมาครับว่า spin ฟรีเราจะได้สักกี่บาทกันเชียว มากันที่รอบแรกครับ โอ้โห จะลงยาวหรือไม่ โอ้โห แค่นี้ไม่เป็นไรครับ ยังมีอีกสิบเอ็ดรอบ ไปต่อครับค่อยๆเยอะขึ้น ค่อยๆเยอะขึ้น โอ้โห ไปเละน้อย ทีละน้อยๆ เก็บทีละนิดๆ มาแล้ว ก้อนใหญ่มาแล้ว ไปครับก้อนที่ห้า คูณหกไปแล้วจบที่เท่าไหร่ครับ ถึงจะมาทีละนิดทีละน้อย ยี่สิบบิต โอ้โห ได้ไปหนึ่งพันสี่สิบหกบาท ได้มากำไรมาสองเท่าแล้วตอนนี้ โอ้โห ติดวายไปแถวแถวแถวแรกนะฮะ เก้าสิบบาท คูณเจ็ดไปแล้ว เรามาดูกันที่มันจะจบกันที่เท่าไหร่ อืมยังยังคูณแปดยัง ยังไม่ลงอีกยัง อ่า ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ คูณเก้ามาดูคูณเก้าครับ จบหรือยัง ยังไปครับ ไปต่อ ยังยัง ยัง ยังอีก ยังอีก ยัง โอ้ยมันจบที่เท่านี้ครับ โอ้ยน่าเสียดายที่คูณเก้าไม่ค่อยได้เยอะนะครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง บาทถ้วนๆนะครับ อย่าไปหยุดยั้งกันไปต่อครับจะห้าพันเขาให้แล้ว โอ้โห มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งตัว ขอแค่หนึ่งตัว คุณยาย คุณยายขอหนึ่งตัวเท่านั้น คุณยายค่ะ มาแล้ว มาอีกหนึ่ง ขออีกหนึ่ง เอาสี่เลยได้ไหม สี่ สี่ตัว อืม ไม่ลง เอาสี่ตัวมา สี่มา สี่ เออ มาแล้ว หมุนสปินฟรีไปอีก ไม่ต้องเสียตังค์กันเลยทีเดียว ไปต่อครับ สิบสี่ รอบเราจะได้อะไรหรือไม่ ไปที่คูณหนึ่ง อ๋อ มันยังไม่มีอะไร ไม่เป็นไรครับ แค่คูณหนึ่ง ยัง ยังอีก ยัง ยังอีก สปินจะหมดอยู่แล้ว ยัง อ่ะ หมดแล้วล่ะ อืม ยังมาให้มีกำลังใจนิดๆหน่อยๆนะฮะ ไปต่อครับ คูณสอง ขึ้นขั้นไปคูณสามแล้ว ไปไป จะไปหยุด จบที่คูณสิบได้ไหม ทันถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงหรอก ประมาณคูณห้าแล้ว โอ้โห คูณห้าได้เยอะอยู่ คูณหก ถือว่าเด็ด ถือว่าเด็ด โอ้ เจ็ดยัง อยากรู้ว่ามันจะจบที่เท่าไหร่นะ ไป ไปต่อ ไปต่อครับ คูณเจ็ด เออ ไป ไปต่อครับ คูณแปด ขอดีๆ ขอเยอะๆ เต็มกระดาน อืม มันก็ได้ ก็ ก็เยอะอยู่แหละ กับ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ไป ไปต่อครับ ไปต่อ สุดท้าย โอ้โห คูณสิบ ไม่ลงนะครับ มาดูกันว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่กัน สามร้อยกว่าบาทไม่เป็นไรครับ มันเป็นสปินฟรี อย่างน้อยเราก็ได้กำไรแบบฟรีๆนะฮะ